รับจ้าง รับเหมาก่อสร้าง รวมค่าแรงและค่าของต้องทำแบบนี้นะคะ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่รับจ้างรับงานก่อสร้างรวมทั้งค่าแรงและค่าของ ถือว่าเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด นะคะ คุณมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการปีละ สอง ครั้งนะคะ เพราะว่ากฎหมายบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นเงินได้ตาม สี่สิบ วงเล็บ เจ็ด คุณมีหน้าที่จะต้องยื่นแบบภงดเก้าสิบสี่ ตอนกลางปีก็คือรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราถึง สามสิบ มิถุนาคุณต้องยื่นภายในกันยา และรายได้ตั้งแต่ หนึ่ง มกราถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคุณก็ต้องยื่นแบบแสดงรายการที่เรียกว่าภงดเก้าสิบ ภายในมีนาของปีถัดไป และรายได้พวกนี้ค่ะ มันสามารถนะคะนำเรื่องของค่าใช้จ่ายมาใช้ได้ ถ้าเอาเป็นค่าใช้จ่ายแบบเหมา คือไม่ต้องมีเอกสารอะไรมารองรับ คุณจะใช้ได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าสมมติว่าคุณมีเอกสารค่าใช้จ่ายตามจริงที่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เพราะหลายๆครั้งเหมือนกันนะคะ ที่คนที่ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างเจอปัญหาเรื่องของบิลใบกำกับภาษี อันนี้ต้องระวังนะคะ เพราะบางครั้งเราไม่มีเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วก็มีการซื้อบิลนะคะ ใบกำกับปลอมมาใช้ เป็นอีกปัญหาหนึ่งของผู้รับเหมาทั้งหลายที่จะต้องระวังมากๆเลยค่ะ และบางครั้งอะค่ะ คุณถูกหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แต่คุณก็ไม่ทราบว่าข้อมูลการรับรายได้ตรงนี้ถูกนำส่งสรรพากรไปแล้ว พี่นวลเองอะค่ะ ที่เป็นอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากร ถึงได้ออกแล้วก็นำความรู้พวกนี้ค่ะมาช่วยเพื่อที่คุณนะคะจะได้ปลอดภัยจากสรรพากร เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรายได้แล้วกฎหมายบอกว่าคุณมีหน้าที่ต้องยื่นแบบคุณก็ต้องทำให้ถูกต้อง ไม่เช่นนั้นนะคะคุณอาจจะเจอสรรพากรเช็คบิลย้อนหลังจากรายได้ที่เข้าไปสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะและรายได้จากการรับเหมาธุรกิจรับเหมาก่อสร้างตรงนี้ค่ะ ถ้าเกินล้านแปดนะคะ ยังมีเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเกิดขึ้นด้วยนะคะ คุณต้องระวังไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา และภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ ถ้าสนใจอยากรับความรู้ดีๆ ก็สามารถติดตามพี่นวลได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ อย่าเพิ่งจ่ายภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับพี่นวล เพราะคุณอาจจะยังไม่รู้ว่ามีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ